วันนี้มาคุยเรื่องมุม camber หน่อยครับ บางทีก็เบื่อครับ ไม่อยาก ไป วุ่นวายมากกับ กับของคนอื่นนะ แต่บางทีก็ต้อง ขอเถียงมั่งนะไอ้น็อต camber เนี่ย เออ มัน ขายห้าร้อยลูกค้าจะไหนจะซื้อครับ เขาก็ไม่ซื้อครับ พอไม่ซื้อเลยช่างก็เลยต้องเอาน็อตพวกนี้มาใส่แทนครับเนี่ยน็อตเนี่ย น็อตใส่แทนมันไม่มีแหวนล็อกเนี่ยมันต้องมีแหวนล็อกเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น แหวนตรงนี้มันจะมีปุ่มอยู่น็อตนี้นะ มันจะมีปุ่มอยู่เนี่ยปุ่มดำๆเนี่ย เนี่ยมีปุ่มอยู่นะ มันจะไม่คลายออกปุ่มนี้นะครับ มีปุ่มหนาๆอยู่ มันจะทำให้น็อตไม่ขยับออกได้ น็อต เออน่าจะโช้คดีแม็ก ไอ้โช้คอะไรมั้ง เออใช่น่าจะโช้คหน้าดีแม็ก นี่ไว้แปลงอันนี้ลูกหมากนี่น็อต camber ตัวละห้าร้อยลูกค้าก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวเจ็ดร้อยบาท ในค่าแรงช่างอีกเออ เปลี่ยนน็อต camber ตัวเดียวพันหนึ่งอ่ะลูกค้าก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับ ไอ้น็อตพวกนี้ที่มันเสียง่ายนะที่มันเสีย เนี่ยใหม่ๆเนี่ยทำไมไม่ใหม่ ใหม่ๆอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ไม่หายอ่ะ หัวนี่มันชอบเสียตรงนี้นะหลุดร่อนตรงนี้มันแตก มันจะล็อกไม่อยู่ สาเหตุที่เสียตอนช่างเขาขายตัวเนี้ย ไม่ยอมไม่ยอมคลายน็อตตัวนี้ออกครับ คลายน็อตตัวนี้ออกมากเกินไปก็เป็น คลายน้อยเกินไปก็เป็นครับ น็อตตัวนี้นะสำคัญไอ้น็อต ล็อก camber นะครับ เวลาคลายออกไอ้ให้คลายนิดเดียวพอคลายน็อตนี้นะ คลายให้มันห่างจากลูกเบี้ยวแค่ไม่เยอะเท่าไหร่ลูกเบี้ยวนะ ถ้าคลายมากมันจะเสีย ไอ้น็อต camber เดี๋ยวดูลูกเบี้ยวก่อน น็อต camber ครับ อยู่ในโช้คหน้าของรถครับตัวนี้นะตัวที่สองตัวนี้นะ ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ใช้มาตรฐานนะตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้มาตรฐานงี้เลยครับอยู่เงี้ยตัวนี้ แต่ใช้ใช้แหวนดีๆหน่อย หาแหวนที่มีปุ่มเนี่ยมารองเนี่ยปุ่มเนี่ยนะปุ่มเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปุ่มเนี่ย มันจะทำให้น็อตไม่ขยับแหวนนี้นะครับเนี่ย ลองไว้ครับ มันจะได้ไม่ขยับ ลาลากินกับโช้คแหวนนี้นะ ลาเข้าไปหาโช้ค ถ้าไม่มี ไม่มีปุ่มนี้ก็เอาไอ้นั้นแต้มเอาครับเอาไฟฟ้าไฟฟ้าแต้มแต้มให้มันเป็นปุ่ม เชื่อมไฟฟ้านะครับแต้มเป็นปุ่ม อ๋อ เชื่อมไฟฟ้าทั่วไปใช้ไม่ได้ครับต้องใช้ตู้เชื่อมไฟฟ้าแบบนี้ครับ ต้องใช้ ตู้เชื่อมไฟฟ้าแบบนี้ครับ อูเก่าครับ อูเก่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ โอ้โห แล้วจะบอกใครว่าเราเคยเคาะรถตู้มาครับ ประตูบานนี้เคาะเอานะครับโอ้ ช่างก็ได้ นิสสัน ตอนซ่อมอันนี้น่าจะซ่อมเสร็จแล้วมั้ง น่าจะเสร็จแล้วครับ ตอนจะส่งรถ สัน เออ ต้องใช้ตู้เชื่อมไฟฟ้าแบบนี้ครับ เชื่อมไฟฟ้างี้นะ ใช้งานมาแค่สามสิบปีเองตู้เชื่อมไฟฟ้าอันนี้อู่เก่า ถ้าวันนี้ก็ธรรมดาถ้าสามสิบปีที่แล้ว นิสสันจะเยอะครับเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนหมดแล้วรถเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่มีทะเบียนตู้เชื่อมไฟฟ้าครับ ยังอยู่นะตู้นี้ยังอยู่ครับ ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเปิดดูอีกรูปหนึ่งก่อน นี่ตู้เชื่อมยังอยู่ อันนี้อู่ซ่อมรถเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ มีช้างเหยียบด้วยมีนิสสันมีอีคา ตรงนี้จะมีหลุมถ่ายมันเครื่องตรงนี้เอ้ยหลุมหลุมคาแคครับหลุมถ่ายมันเครื่องอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ตู้เชื่อมยังอยู่ เชื่อมเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ เดี๋ยวอันนี้ชัดหน่อย โอ้สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ยังอยู่ครับ มอเตอร์ไซค์ ทำไมมีรูปเดียวน่าจะมีหลายรูปหน่อย มาแค่รูปเดียวครับ มุม camber มุม camber มุม camber มีแค่นี้แหละครับมุม มุมอันนี้รถยนต์ครับ นี่มุมพวงมาลัยหนัก คือมันไม่ได้เก่งหรอกก็เรียนรู้จากตัวนี้แหละครับ เรียนรู้กันไป ไม่มีใครเก่งหรอกช่าง นี่เห็นไหม นี่ครับ มุม camber มันมีในตำราอยู่ไม่ได้มีความลับอะไรหรอก เดี๋ยวผมจะหาไอ้นั้นให้ดูไอ้มุม ที่มีปัญหา ที่ทำให้น็อตพวกนี้เสียเสียง่ายนะแล้วตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่จบนะ ถ้าอันนี้หลวมแล้วนะตั้งยังไงก็ไม่จบครับ ตัวนี้หวานเนี่ยมันเลยล็อกไม่อยู่ ตัวนี้ช่างก็ไม่รู้วิธีแล้วก็มันก็ไม่รู้บอกยังไง camber เห็นไหม เอาดูก่อน ล้อสมัยก่อน วันนี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัสแล้วเอ้ยจันทร์อังคารพุธวันนี้พฤหัสมั้งพฤหัส นี่ครับ เนี่ยมุม camber ตัวนี้นะ วิธีแก้นะให้เชื่อมตัวนี้ให้มันหนาๆตัวนี้นะ ตัวนี้ของนี่แม่งจะบางตัวเนี้ย พออันนี้บางปุ๊บไอ้มุมเนี่ยมันจะมาเบียดอันนี้ออก เบียดเหล็กอะประกันเนี่ยนะออก วิธีแก้หาเหล็กเนี่ยมาเชื่อมติดเลย นี่หาเหล็กเนี่ยมาเชื่อมไว้นะเชื่อมเงี้ยนะครับเชื่อมไว้ ไม่ให้ลูกเบี้ยวออกอ่ะแต่พวกไททันออกแบบมาดีตัวนี้นะไททันกับไอ ของนิสสันโฟวินครับออกแบบมาดีตรงนี้ ตรงนี้ไม่ขยับฟอร์ดก็ไม่ขยับไม่ได้มันจะเข้าไปในหลุมเลยครับตัวนี้นะ อันนี้โอเคอันนี้ดีอยู่อันนี้ไม่เคยใช้ครับ เมืองนอกมีเยอะแต่เมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้เห็นตัวนี้ ตอนช่างคลายน็อตตัวนี้ออกอะน็อตตัวนี้นะเนี่ยน็อตนี้นะ อย่าอย่าคลายหลวมมากครับ ขันแค่พอดีพอดี ทีนี้พอมันแน่นเนาะฝืดแน่นหรือฝืดอ่ะช่างก็เลยคลายหลวมเยอะ พอคลายหลวมเยอะเนี่ยแหวนเนี่ย เนี่ยแหวนเนี่ยมันตก มันตกจากไอ้เนี่ยแหวนตัวนี้นะ แหวนตัวเนี้ยมัน มันไม่ล็อกไอ้เนี่ยแหวนเนี่ยนะ แหวนตรงนี้นะในน็อตเนี่ย ใส่นี่ก็ได้เอา พอคลายหลวมเยอะเนี่ยแหวนเนี่ยมันไม่หล่นไม่อยู่แหวนนี้นะ มันมันมันออกจากนี่มาพอออกจากนี่มาปุ๊บมันเลยทำให้ศูนย์ล้อเพี้ยนครับ แก้ยังไงก็ไม่จบ แหวนตัวนี้มันไม่ล็อกอันนี้มุม camber กับตัวเก่า ใครมาใครมาวะ เนี่ย มุม camber ครับมีแค่นี้แหละ camber ไม่ได้มีอะไรมากมาย กากบาท มุม camber มุม camber นี่โช้ค ตัวนี้นะ มากไอ้มากจะเปลี่ยนแต่ลูกค้าไม่ค่อยอยากเสียตังค์ครับตัวนี้ ช่างเขาเลยต้องเอาหินเจียเจียว นี่ของมันเลยตัวนี้นะ มันมีหลายเบอร์ครับมีสิบเจ็ดก็มีสิบเก้าก็มี ตัวละห้าร้อยอ่ะหกร้อยอ่ะหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทอ่ะช่าง ตัวละพันอ่ะช่างก็เลยไม่เปลี่ยนครับลูกค้าไม่เปลี่ยนหรอก การมัน ไม่มีความลับอะไรครับ พวงมาลัย มุม camber คืออะไรนะมุม camber เดี๋ยว มุม camber นะ มุม camber มุม camber ครับ มุม camber angle เป็นมุมที่ล้อ ล้อบนออกจากแนวดิ่ง มองจากด้านหน้าหรือด้านหลังของรถครับ ถ้าด้านบนของล้อออกมา มุม camber จะมีค่าเป็นบวก ด้านบนนะ ด้านบนของล้อออกมามุม camber จะเป็นบวก แต่ถ้าหุบเข้าจะเป็นลบครับมุม camber วัดเป็นองศา มันมีสอนในหนังสืออยู่ครับไม่ได้มีความลับอะไร camber นะ camber มุม camber มุม camber angle มุม camber เป็นมุมที่มองจากด้านบนจากแนวดิ่ง คือมอง เรามองยางลงลงไปอย่างนี้นะครับมองยางเอายางตั้งนะเรามอง เนี่ยมองอย่างนี้นะ เนี่ยมองอย่างนี้นะครับ เนี่ยยางเนาะมองอย่างนี้นะมองจากข้างบนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่มองจากไม่ใช่มองอย่างนี้นะต้องมองจากบนยางเนี่ยเนี่ยมองอย่างนี้ครับมุม camber เนี่ย มุม camber มองอย่างนี้ครับ จากแนวดิ่งเนาะ ถ้ามุม camber อย่างนี้นะจะเป็นบวกครับ ถ้ามุม camber เป็นงี้จะเป็นลบครับ จากด้านบนนะครับ อย่างนี้เป็นบวก ออกออกนอกนะนอกตัวรถครับเป็นบวก ถ้าเข้าในรถจะเป็นลบครับเนี่ยเข้ารถเงี้ย มุม camber เป็นลบครับนี่ยางนะยาง นี่ยางตั้งนะ ครับ เนี่ยเออนี่อย่างเงี้ยครับนี่เออนี่ก็ได้เอาอย่างเงี้ยครับ นี่นะอันนี้ยางนี่ยาง นี่ยาง อันนี้ยางยางซ้ายนี่ยางขวาถ้ามุม camber หุบเข้าอย่างเงี้ย ตัวนี้นะ นี่นะถ้าหุบ ถ้าหุบหุบเข้าอย่างเงี้ยนะตัวนี้นะ หุบเข้าอย่างงี้เป็นลบครับหุบนี่เป็นบวก ตามตำราเลยยางรถ ยางรถมีแค่นี้แหละยางรถ ครับ นี่ไม่มีอะไรให้ดูมากมีแค่นี้แหละมุมมัน นี่เกียร์ออโต้นี่เบรก หนังสือเล่มนี้ละเอียดมากครับมีทุกอย่างนะ เนี่ยมีบท เนี่ยมุม camber เข้าออกบวกลบ อันนี้อะไรนี่ ก็ดูไว้ครับไม่เสียหายหรอกไม่ได้เสีย เนี่ยติดตั้งไปหน้ามาหลังสปอร์ตเลี้ยว คุมยาง เดี๋ยวให้ดูไอ้ตัวนี้ ดูคัสซี สาเหตุที่ช่างทำทำไม่จบเพราะช่างไม่ได้เป็นช่างช่วงล่างไม่ได้ไม่ได้เป็นไอ้ ช่างดัดคัสซีรถยนต์ ครับอันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ยาวเลยแหละ ให้ดูดัดคัสซีรถก่อน อันนี้อะไรนี่ นี่คอมพิวเตอร์เมื่อสมัยสามสิบปีที่แล้วครับ หลักการมีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากครับ อันนี้ยางรถยนต์ นี่ดัดคัสซีรถครับ สาเหตุที่ช่างดัดไม่จบเนี่ยคัสซีรถมีแค่นี้หลักการมันแค่นี้ครับมีสี่เหลี่ยมหนึ่งสองสาม สี่เหลี่ยมพวกนี้ต้องได้มีแค่นั้นหลักการมัน ง่ายๆเนี่ย นี่คัสซีรถ ก็หักอย่างนี้แหละครับ เราดูที่อย่างนี่นี่คัสซีรถอะไรชนมานะครับอย่างเงี้ยคัสซีรถ มันมีการสอนอยู่ที่ดัดดัดยังไง ก็มีอยู่ที่รถเห็นไหม ถ้าดัดเบี้ยวมันจะออกไปทางไหนเห็นไหม ล้อจะไปทางไหนถ้าเบี้ยวนะ ครับ นี่จุดบอดจุดของคัสซีข้างล่างมันจะมีที่วัดอยู่ครับ มันจะมีมุมสี่เหลี่ยมอยู่ใต้ท้องรถนะ นี่ตัวถังครับตัวถังจะมีมุมบอกวัดอยู่ เออนี่เจอแล้วคัสซีนี่คัสซีครับ สีรถยนต์มีเงี้ยแค่เนี้ย แต่ช่างเข้าใจจะง่ายๆนี่วิธีการวัดนี่เห็นไหม เนี่ยวิธีการวัดวัดเงี้ยครับ สูงต่ำ มันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะตรงนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยม อืม สูงรถ เบรก ใครอ่านเล่มนี้จบเนี่ย ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนครับ จบนี่จบเนี่ย camber toe in toe out เอาครับ toe in toe out สมัยก่อนใช้เหล็กเงี้ยวัด ชาก โลกมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนจนตามไม่ทันนะครับ เปลี่ยนจนตามไม่ทันนะ ช่างรุ่นใหม่ก็ต้องเรียนรู้ใหม่ๆครับช่างเก่าแล้วก็ต้อง แก่แต่เก่าครับ สุดท้าย มันไม่รู้จะบอกยังไง ใครมาเห็นเสียงรถอยู่ มีวันพฤหัสมั้งครับ ไม่มีเงินซื้อรถใหม่เดี๋ยวจะสร้างมุม camber ด้วยตัวเองนี่นะเห็นไหม เดี๋ยวจะเอาของนิสสันฟรอนเทียมาใช้กับมุม camber เนี่ย นี่ อย่าดัดคอม้าอันนี้คอม้าครับ อย่าดัดค่อยนี้คอม้า คอม้าพวกนี้ถ้าเราดัดเนี่ยไอตัวตัวลายสายลูกหมากมันจะเพี้ยน แต่บอกช่างหลายคนก็ไม่เชื่อกัน เห็นไหม อันนี้ของมิตซูบิชิ นี่ของไททันเห็นไหมอันนี้ตรงมาเลย เนี่ยตรงอันนี้ตรงอันนี้มันจะเฉียงเห็นไหม เขาออกแบบมาดีมากของฟอร์ดก็คล้ายเคียงแบบนี้ของฟอร์ด จะดัด คอมาตัวนี้ปุ๊บนี่อันนี้มันจะเพี้ยนกับนี่ตัวนี้นะเห็นไหม ลูกหมากต้องตรงอ่ะ แต่พอช่างไปดัดคอมาปุ๊บไอ้นี่มันจะเพี้ยนเห็นไหม ทำให้กินลูกหมากครับ จะตั้งศูนย์ล้อได้แต่กินลูกหมาก นี่ ตัวนี้ไม่มีอะไรง่ายๆเองเดี๋ยวเอานี่ออกจะเลาะตัวนี้ทิ้งครับ เดี๋ยววันไหนว่างก่อน ไอ้นี่จะไม่เอาจะตัดออกจะเอาปีกนกมาวางไว้ตรงนี้ครับนี่เลย เอาปีกนกมาแล้วก็เชื่อมตรงนี้ เชื่อมใหม่ตรงนี้ ข้างล่างจะเอาของดีแม็กใส่ เหตุผลคืออะไรหาง่ายครับ ราคาไม่แพง มี camber จะสร้างไว้ใช้เองครับไม่ไม่ได้ขาย ตัวเชื่อมสามสิบปีที่แล้วตอนนี้ยังใช้งานอยู่ โหทนจริงๆครับ ใช้งานสุดยอดเลย ซื้อเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะห้าหกพันตอนนั้น ถ้าสมัยนั้นแพงมากครับห้าหกพันนะ วันนี้ขอคุยยาวหน่อยครับ เบื่อที นี่กรองโซล่าฟอร์ดฟอร์ด อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะตอนเปลี่ยน ใส่ตัวนี้ด้วยนี่ด้วยครับอืม ตรง camber เอาแค่นี้ก่อนคลิปจะยาวกันไปครับ โอเคครับ ตั้งศูนย์ล้อครับ มัน โอ้ไม่ได้รวยหรอกขายบ้านมาซื้อเครื่องตั้งศูนย์ครับ หมดบ้านไปสองหลังแล้วครับ